สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Thee's Style Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ตามหัวข้อคลิปเลย เรามา review น้ำหอมกับยี่ห้อดังก็คือ Chanel ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Chanel Chance Eau de Fraîche ตัวนี้เนี่ยได้มานานแล้วพอสมควรนะครับ เป็นปีเลย ทีนี้เนี่ย ด้านในเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านใน ก็จะเป็น tester นะครับ สีเขียวๆนะครับ ก็จะมีขวดเขียนว่า Chanel นะครับ ก็คือเป็นตัว tester ที่ได้มา ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดังนะครับ ในกลุ่ม ของน้ำหอมผู้หญิงหลายๆคนนิยมใช้ตัวนี้มากๆ แต่ก็มีบางกลุ่ม เท่าที่ผมเคยอ่านคอมเมนต์หรือว่าอ่าน review มาเนี่ย จะค่อนข้างแบบ ประมาณ 60-40 นะครับ คือถ้าคนชอบก็ชอบเลยนะครับ เพราะตัวนี้กลิ่นมันจะค่อนข้างออกแนว สดชื่น มะนาว สดใส วัยรุ่น หรูหราเล็กๆนะครับ แต่ไม่หวาน ไม่หวานมาก ไม่หวานไปทางผลไม้ แต่จะหวานไปทาง ดอกไม้ แป้งๆนะครับ โอเค เดี๋ยว เรามาฉีดแล้วก็ลองให้ดูกันเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม นะครับ กลิ่นตัวนี้เนี่ย หอมนะครับ ผมชอบ เป็นกลิ่นที่ออกแนวยูนิเซ็กไม่เชิงผู้หญิงซะทีเดียว เป็นผู้หญิงที่ ใช้ได้ตั้งแต่วัยม.ต้นม.ปลาย วัยทำงานก็ใช้ได้ นะครับ จากกลิ่นเปิดนะครับ แล้วก็ สาววัยทำงานอายุ ที่ดมเนี่ย ไม่เกิน 40 จากกลิ่นเปิด นะครับ ตัวโน้ตเนี่ย มันจะออกทาง สดชื่น ไม้ไม้นะครับ มะนาว อโรมานะครับ แล้วก็มีดอกไม้ สีขาวๆเขียวๆนะครับ แล้วก็ ออก เขาเรียกอะไรอ่ะพริกไทย นะครับ แซมบางๆนะครับ ให้รู้สึกว่า มีความสดชื่น นะครับ ตัวนี้เนี่ย จากที่เคยลองนะครับ สำหรับผม แล้วก็สำหรับแฟนเนี่ยที่ใช้มา กลิ่นจะ ไม่ค่อยทนมากนัก นะครับ กลิ่นเนี่ยจะประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็กลิ่นมันจะไม่ค่อยฟุ้งกระจายมากนักถ้า อยากให้ฟุ้งอยากให้ติดทนแนะนำ ฉีด 3-4 สเปรย์ขึ้นไป นะครับมันก็จะทนมากขึ้นเกาะตัวมากขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณฉีดแค่ 1-2 สเปรย์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันน้อยไปนะครับกลิ่นมันจะไม่ค่อยฟุ้งกระจายเท่าที่ควร นะครับแต่ถามว่าหอมไหม หอมนะครับแต่ต้องฉีดแบบหลายสเปรย์หน่อยนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ ไม่ทำร้ายคนรอบข้าง นะครับ สำหรับผมแต่ว่าบางคนที่ไปหาข้อมูลมานะครับ ก็เดี๋ยวเอาให้ขึ้นให้ดูนะครับเขาก็บางคนไม่ชอบเลยก็มีนะครับดังนั้นเนี่ย ก่อนจะซื้อแนะนำว่าอย่าบายซื้อนะครับ ไปที่ช็อป ลองดมนะครับแล้วค่อยไปซื้อนะครับ จะตามกลุ่มตาม Facebook หรือตามอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ถูก ก็มีนะครับ หรือจะลองซื้อแบบ tester มาลองดมก็โอเคนะครับ ตัวนี้ซื้อแบบ tester ได้โอเคเลย พอเข้าโน้ตกลางๆเนี่ย ความสดชื่นมันจะเริ่มหายไปนะครับมันจะเหลือพวกกลิ่นแป้ง กลิ่นไม้เซด้านะครับกลิ่น wood นะครับ พวกมัสนะครับ มะลิเนี่ยจางมาก นะครับแล้วก็พวก amber นะครับ ก็จะเข้าสู่ช่วงกลาง ช่วงกลิ่นเนี้ยตอนนี้ก็คือมะนาวก็จะเริ่มหายไปนะครับความสดชื่นจะเริ่มหายไป ก็จะเหลือแต่กลิ่น หอมหวานแบบดอกไม้ นะครับ ซึ่ง ผมว่าไม่ค่อยทำร้ายใครหอมครับ แต่อย่างที่บอกก็คือบางคนก็ไม่ชอบดังนั้นเนี่ยอย่าไป ซื้อแบบขวดเต็มก่อนนะครับอันนี้ก็คือแนะนำแต่ถ้าคุณไปซื้อ ที่ช็อปเลยไปดมแล้วชอบเลยก็อันนี้แล้วแต่นะครับความยาวนานเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับ 4-5 ชั่วโมง นะครับ ราคาค่อนข้างโอเคไม่ได้แพงแบบ มากขนาดนั้นแต่ถามว่าก็ Chanel นะครับก็ มีราคาของมันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ถามว่าดมแล้ว รู้สึก ถึงอะไรมองเป็นแบบไหน ผมว่า กลิ่นเนี่ยมันจะเหมือนแบบ ผู้หญิงวัยสดใสฉีดแล้วจะทำให้อายุเราแบบ น้อยลง นะครับทำให้แบบว่าดูอ่อน กว่าวัยนะครับ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับถ้าแบบว่าฉีดแล้วได้กลิ่นเนี้ย ผมว่ารู้สึกว่าเขาค่อนข้างเป็นผู้หญิงที่แบบสดใสร่าเริง แต่งตัวแบบ สดใสสดใสนะครับ อาจจะเป็นแบบเสื้อยืด หรือเสื้อแบบ แนวโทนสว่างนะครับสีสันสดใสสีตัดกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ภาพเป็นประมาณนั้นเลย นะครับแต่พอเข้าช่วงกลางช่วงปลายเนี่ยก็จะดูเริ่มมีอายุมากขึ้นหน่อย นะครับก็อาจจะเป็นผู้หญิงแบบ วัยทำงานที่แต่งตัวแบบ ไม่โทนดำออกจะโทนเขียวๆชมพูขาวๆนะครับก็จะประมาณนี้ โอเค นะครับก็มา review ตัวนี้ให้ฟังนะครับกับ Chanel Chance นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเหมือนเดิมนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ